หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราพาคุณผู้ชมไปตามหาอิฐก้อนแรกกันที่วัดอยุธยา และวันนี้ครับ แจ๋พาไปจะพาคุณผู้ชมไปตามหาอิฐกันต่อ แต่จะเป็นวัดไหนและสวยงามขนาดไหน <laughs> ตามแจ๋ไปหาอิฐกันเลยครับ
วันนี้เราอยู่ที่วัดวรเชษฐ์เทพบำรุงนะคะ เคยได้ยินไหมคะ ถ้าไม่ได้ยินยังไม่รู้จักเดี๋ยวค่ะแจ๋พาไปนะคะ มาแจ๋ด้วยกันค่ะ ตามหาอิฐกับแจ๋พาไปนะคะ แน่นอนค่ะ ท่านอาจารย์เทพมนตรีริมปะพยอมนะคะ ท่านเป็นนักประวัติศาสตร์ นักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์นะคะ และก็เป็นนักเทววิทยา
ไปไหนผีกลัว
ไปไหนผีกลัว <laughs> อาจารย์
ไม่โดนของ
วันนี้เรามาตามหาอิฐ
ครับ
ก้อนต่อไปนะคะ แล้วข้างหลังเราเนี่ยค่ะอาจารย์ มันว้าวมากเลยอะ
ใช่ครับ ก็ว้าว เพราะว่าหลวงพ่อท่านเหลือแต่พระเศียร
โอ้ทำไมอะ
<laughs> คือแต่เดิมตรงนี้น่าจะเป็น พระพุทธรูปจตุรมุข เป็นพระพุทธรูปนั่ง
นี่คือเราอยู่ในโบสถ์ใช่ไหมคะ
ในพระอุโบสถครับ
พระอุโบสถนะคะพระอุโบสถ
ซึ่งออกแบบ เก๋ไก๋หน่อย ปกติแล้วพระอุโบสถเมื่อหันหน้าไปทาง ด้านทิศตะวันออก ปรากฏว่าพระประธานเนี่ยก็ไปหัน กลับไปหาพระปางประธาน
พระปางประธานอยู่ข้างหน้านู่นโอเค
ครับที่ครับ อันนี้เป็นดีไซน์ที่แปลกมาก อันเนี้ยมันจะมีตัวอย่างตึกสำคัญที่อยู่เมืองลพบุรี อย่างเช่น โครงสร้างของสีหบัญชร
อืม
ของ
อืม
พระที่นั่งไกรสรศรีหราช
ค่ะ
หรือที่เราเรียกว่าพระที่นั่งเย็น
อืม
แล้วก็ดุสิต สวรรค์ธัญญมหาปราสาท
โอ้
ที่พระราชวังลพบุรี
อืม
หรือว่าพระราชวังละโวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวที่อยู่หลังวัดพระศรีสันเพชรอยุธยา
อ
ซึ่ง
ืม
ผมเชื่อว่าอันนี้น่าจะสร้างในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์
สมเด็จพระนารายณ์นะคะ
โดยสถาปัตยกรรมและก็การออกแบบ
ซึ่ง
แล้วก็ที่เราเห็นว่าเวลาสมัยก่อน
ค่ะ
เราเรียนประวัติศาสตร์ศิลปะ ครูโลกโบราณของเราก็จะบอกว่าถ้าอิฐก้อนใหญ่เนี่ยมันจะต้องเป็นอโยธยา นะครับ คือมันเก่า
วิธีสังเกตเหรออิฐก้อนใหญ่
มันเก่า แต่ความจริงแล้วมันอยู่ที่สถานะของผู้สร้าง
ค่ะ
ถ้าอิฐแกร่งบางเล็ก แล้วมีขนาด สมมาตร
อืม
นั่นแสดงว่ารวย
โอ้
อิฐใหญ่หรือเล็กเกินไปเทอะทะแสดงว่า
เออ
ไม่ค่อยมีตังค์
โอ
เพราะว่ามั้นอยู่ที่วัสดุเหมือนพี่แจ๋สร้างบ้านเป็นหินอ่อนทั้งหลัง
จริงจริงอ๋อ
กับผมไม่มีเงินผมก็สร้างอิฐทั้งหลัง
อันนั้นสมมุตินะคะโอเค
<laughs> เช่นพระปรางองค์ที่เราเห็นเนี่ย
โอ้โห
ถ้าพระปรางองค์นี้เนี่ยอาจจะอธิบายว่าเป็นพระมหากษัตริย์สร้างก็ได้
สวยจังเลย สวยจริงๆ ดูสิ
การปรุงแต่งมากนักก็คือผนังด้านนี้
อิฐมันขนาดไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ครับผนังด้านนี้พี่จะเห็นว่ามันจะมีรอยที่เป็นขีดๆเนี่ยมันเป็นรอยเก่านะ
ฮะ ฮะ
อย่าไปคิดว่ารอยใหม่
เนี่ยนะ
มันคือรอยเก่าที่
มันขีดทำไมอะคะ
ชั้นปูนภายนอกมันถล่มลงมา
อ๋อ
มันก็เลยเห็นไอ้
มันมีรอยครูด
รอยครูดที่เวลาที่เราจะพอกเข้าไปเราก็ต้องครูดเพื่อให้มันผนึก
โอ
ประสานกันกับ้ปูนผนังด้านนอก
เออเออ
แต่ผนังด้านนอกเนี่ยมันหลุดไปแล้วมันก็เลยเห็นไอ้รอยที่มัน้เป็นกรรมวิธีในการทำผนังเป็นเทคนิคที่ประหลาดคือจะถามว่ามัน
โอ โอ้มันเป็น อืม
ต้องสร้างหลายหลายปีแน่ถึงมันจะเป็นอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยครับพี่แต่แน่นอนว่า
เออ อ่าฮะ มันต้องผ่านความคิดอะอาจารย์ถูกปะจากที่มันเรียงแบบนี้ถูกปะ
ด้านล่าง ครับ ครับ ครับ
เล็กๆแน่นๆ
ครับ
แล้วก็ขึ้นไปขนาดไม่เท่ากันแล้วเนี่ยเออ
เราก็ยังไม่มีการอะไรนะเขาเรียกว่ายังไม่มีการศึกษาโดยละเอียดเกี่ยวกับเรื่องสถาปัตยกรรมการโครงสร้างของอยุธยาส่วนใหญ่เราก็ครูพักลักจำกันมาว่า
ศึกษาว่า เออ เออ เออ
โครงสร้างของเราไม่มีเสาเข็มเราก็ตื่นเต้นมากเลยว่าเอ้ยทำไมผนังยังอยู่ได้แต่ความจริงแล้วมันถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกในการสร้างมันจะต้องมีพิมพ์เขียวของมันมันจะต้องมีการคำนวณว่าอิฐที่มันขนาดเล็กแบนราบกว่าทำไมมันไปรับน้ำหนักอิฐตัวใหญ่ได้ที่ผม
ฮะ ใช่ใช่ อืม มัน รับน้ำหนักยังไง เออ
สนใจมากเลยคือมุมนี้จะเป็นมุมคลาสสิกหน่อย
โอ้
จะเห็นแบบ
สวยจังเลยตรงนี้
จังหวะที่จะถ่ายรูป
ใช่ใช่
แล้วดูว่าเราไปย้อนอดีตกับวัดนี้ได้นะ
อืม โอ้
ซึ่งเราจะเห็นว่านี่คือทฤษฎีอิฐ8รูทฤษฎีอิฐ8รูนั้นไม่ใช่หมายความว่าเก่าก่อนอยุธยา8รูนี้
เขาเจาะทำไมอ่ะ
เพื่อทำให้มันเผาแล้วเนี่ยอิฐสุกอิฐที่แพงกว่าอิฐ8รู
คือ
คืออิฐที่เป็นแบบนี้ไม่มีรูคือมันเทคโนโลยีมันสูงกว่า
<chuckles> โอ้โห
มันแกร่งกว่ามันและดินเหนียวมากกว่า
นี่ อ๋อ โอเค
มันก็เลยแพงกว่าสมัยอยุธยาเนี่ยอิฐอย่างนั้นมันแพงกว่าแต่ปัจจุบันเราไปหาซื้ออิฐ8รูแพงกว่าอิฐอันนั้น
ใช่ อย่างนั้นโอ้
<laughs> เพราะอิฐ8รูมันคืออิฐประดับปัจจุบัน
อะ อ๋อ
แต่อิฐนั้นมันอิฐก่อสร้างแต่สมัยอยุธยาไอเนี่ยมันประดับ
อ๋อ
มันเลยถูก
อืม
ทีนี้อันเนี้ย น่าจะเป็น วัดสำคัญของอยุธยาเพราะว่าเป็นวัดขนาดใหญ่แน่มีสิ่งก่อสร้างมากมายแล้วก็สร้างกันต่อเนื่องมาจนถึงก่อนเสียกรุง เพราะมันจะมีเจดีย์ทรงกลม ที่มีบัวปากระฆังและตรงปากระฆังเหมือนกับระฆังที่เราตีนะจะมีบัวกีบบัวคว่ำบัวหงายอยู่อันนี้น่าจะเป็นรุ่นพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่นิยมมากเพราะฉะนั้นวัดนี้อาจจะแรกสร้างสมัยสมเด็จพระนารายณ์แล้วก็
โอเค อ๋อต่อ
มาต่อเนื่องกัน
พระบรม
มาจนถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็มาสร้างพระเจดีย์ทรงกลมนี้
ถึง
ต่างใหญ่ขนาดนี้หน้าต่างจริงๆนะไม่ใช่เอาประตูมาเป็นหน้าต่าง
โห2 1 วาเนี่ยปกติมันจะแค่นี้
นะเป็นหน้าต่างที่
ปกติมันจะแค่นี้
แน่นอนเราต้องใช้เทคโนโลยีที่ ผสมผสานเพราะอยุธยากลัวว่าทำหน้าต่างใหญ่ขนาดนี้แล้วผนังข้างบนมันจะพัง
มันรับไม่ได้นะ
แสดงว่าเขาได้คำนวณไว้แล้วมันต้องเป็น เลขคณิตศาสตร์ที่มันลงตัวมันถึงกล้าทำใหญ่ขนาดนี้นะครับเป็นหน้าต่างที่ใหญ่มากเลยมันไม่ใช่โล่งอย่างนี้
แต่อาจารย์ลองคิดดูว่าเรายืนตรงนี้เราจะเห็นพระปรางสวยมากนะอาจารย์
แต่ เพราะพระเจดีย์องค์นี้ซึ่งย่อมุม 20 เนี้ยน่าจะเป็นปลายอยุธยาเพราะว่าเราเห็นช่องลูกกรงด้วยลูกกรงนี้เราก็น่าจะนำมากำหนดอายุเวลาได้
มากเลยอะ
แท่งสิงห์
เป็นสิงห์
แท่งสิงห์นะครับอันนี้ก็ครีบสิงห์
โอ
เขาประดับ้เป็นครีบสิงห์อยู่อันนี้ก็เป็นนมสิงห์นี่
นมสิงห์
นมสิงห์ เขามาอยู่ตรงกลางแข้งไงพี่นี่ไงเนี่ยมันเหมือนกับ
ตัวสิงห์
มีขาสิงห์อยู่และนี่นมสิงห์ อันนี้คือเขาเชื่อว่าเป็นที่ถวายพระเพลิงพระนเรศวรแล้วสร้างปรางแต่ว่าอันนี้เป็นทฤษฎีใหม่ที่ยังไม่มีเอกสารอะไรรองรับ
ถวาย ที่ถวายพระเพลิง อ่าฮะ
เพราะว่าเขาแค่ไปอ่านพงศาวดารแล้วเขาก็ตีความว่าเป็นวัดนี้ แต่ความจริงแล้ววัดนี้แต่เดิมชื่อว่าวัดประเชษ
อ๋อ ประเชษ
ไม่ใช่ชื่อวรเชษฐ์
ไม่ใช่วรเชษฐ์
ชื่อประเชษเพราะว่ามันเป็นวัดที่อยู่กลางทุ่งประเชษ
อ๋อ
กลางทุ่งประเชษเนี้ยมันมีวัดร้างวัดหนึ่งเขาก็เลยเห็นว่าวัดนี้ใหญ่ที่สุดก็เลยเรียกว่าวัดประเชษ
อืม อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือแผนที่ในสมัยรัชกาลที่5 บอกอย่างนั้น
อืม อ๋อ
แต่ต่อมาเมื่อมีแม่ชีกับหลวงพ่อมา ก่อนที่จะทะเลาะกันแล้วเลิกลากันไปเนี่ยเขาเลยมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดวรเชษฐ์
อ๋อ
เทพบำรุง
อ๋อก็ไม่รู้ว่าทำไม
ไม่รู้ว่าทำไมแล้วต่อมาพอเวลามีเรื่องพระนเรศวรมาเขาเลยเรียกชื่อว่าวัดวรเชษฐ์
อ่าฮะ ก็เป็นคุณวรเชษฐ์กับคุณบำรุง
แทน
โอเคอ่ะฉะนั้นเราก็หาคำตอบต่อไปนะคะว่าสมเด็จ
อยุธยาเต็มไปด้วยความขัดแย้งแต่ความขัดแย้งมันทางวิชาการมันเป็นเสน่ห์
พระ ใช่
มันหาใช่ความขัดแย้งทางการเมืองไม่
ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นวัดนี้ก็คือสรุปว่ามันเป็นการที่วิธีการเรียงอิฐเผาอิฐ
เผาอิฐ
และการเอาอิฐก่อสร้างที่มันหลากหลายจากที่เราดูในวัดอื่นถูกไหมคะ
ใช่ครับ เราควรจะมาดูในมิติของเทคโนโลยีในการก่อสร้างแล้วก็น่าจะเห็นว่า
ใช่ ใช่ใช่ อืม
ฝีมือของช่างอยุธยาตอนปลายเนี่ย
อืม
เขาได้ตกผลึก
อ
หลายๆอย่างแล้ว
ืม
และในครั้งหน้านะครับ รายการ 70 ยังแจ๋ก็ยังอยู่กันที่อยุธยา เราจะพากันไปที่วัดพระงามนะครับ ไปดูกันนะครับว่าประตูกาลเวลาที่เขาพูดถึงนั้น หน้าตามันเป็นแบบไหน